สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ มีอะไรให้ลุงรับใช้หรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ พอดีว่าหนูเดินผ่านมาได้กลิ่นหอมๆก็เลยอดใจไม่ไหว อยากจะมาขอลองชิมอาหารฝีมือคุณลุงนะคะ คุณลุงจะว่าอะไรไหมคะ
ได้สิหนู ชิมได้
ขอบคุณค่ะ งั้นหนูขอลองชิมเลยนะคะ
เชิญนะครับ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ หืม อร่อยมากเลยค่ะคุณลุง ใช้สูตรอะไรคะเนี่ย
อ๋อ น้ำหมักที่ลุงใช้อ่ะเป็นสูตรพิเศษที่สืบทอดกันมานานแล้วล่ะหนู
หืม แบบนี้เองเหรอคะ ถึงว่ารสชาติอาหารมีเอกลักษณ์มากเลยค่ะ
นี่ลุง ทำอะไรกินเหม็นเข้าไปถึงในโรงแรม
เออ คุณจุ๋มคือ ผมกำลังทำสเต็กสูตรพิเศษอยู่นะครับ ลองชิมดูหน่อยไหมครับ
สูตรพิเศษน้ำปลาร้าของแกน่ะเหรอหือฉันไม่เอาด้วยหรอก คิดว่ามีคนชมว่าอร่อยจะผสมอะไรมั่วๆให้ลูกค้ากินก็ได้เหรอ หือสกปรกเอาไปทิ้งเลยนะ ถ้าลูกค้ากินแล้วเกิดท้องเสียขึ้นมาจะทำยังไงฮะ
ไม่ต้องห่วงนะครับคุณจุ๋ม สเต็กเนี่ยผมเพิ่งทำมาใหม่ๆยังร้อนๆอยู่เลยครับรับรองว่าสะอาดและปลอดภัยแน่นอนครับ
เหรอ ถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาแกจะรับผิดชอบไหวไหม แต่ดูดูแล้วเนี่ย สภาพพ่อครัวหัวป่าอย่างแก คงไม่มีปัญญารับผิดชอบแน่ๆสุดท้าย แกก็เตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลย <laughs> ตอนนี้ตำแหน่งเชฟทางโรงแรมเขายังไม่เปิดหรอก ถ้าจะเปิดรับอีกทีก็ต้องรอให้คนเก่าออกก่อน แต่ติดที่มันดันฝีมือดีซะด้วยสิ
ลุงชัดครับ ท่านประธานฝากมาแจ้งว่าให้ทำอาหารไปนำเสนอให้กับลูกค้าที่จะมาเข้าพักโรงแรมเราครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้เลยครับ
แค่นี้ก่อนนะ
ขอบคุณครับ ฝากจัดการด้วยนะครับ
ครับ
ดีนะ ที่ฉันเป็นคนฉลาด กินปลาสามมื้อหลังอาหาร <laughs> เสร็จฉันละ
เอ๊ะเป็นลืมไว้ไหนเนี่ย ขี้ลืมจริงๆเลยเรา
ใส่ไปเลยจุกจุก รับรองอูมามิ
คุณลุงคะ
อ้าวมีอะไรเหรอหนู
คือว่า
นี่เธอ จะเข้ามาขัดทำไม รีบๆเอาขึ้นไปให้ลูกค้าได้แล้วรอนานเดี๋ยวเขาก็โมโหหรอก
ครับครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ทำไมคุณจะต้องรีบร้อน ให้คุณลุงเขาเอาขึ้นไปให้ลูกค้าด้วยล่ะคะ
เอาก็ลูกค้ารออยู่จะให้รอนานได้ยังไง เธอนี่ก็ถามแปลกๆ
กลัวลูกค้าเขารอนาน หรือว่าคุณรออะไรอยู่กันแน่คะ
เธอพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
คุณทำอะไรไว้ คุณก็น่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจนะคะ
ทำอะไร ฉันจำได้ว่าฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
หรอคะ งั้นถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริง ก็ช่วยชิมอาหารนี้ให้ฉันดูหน่อยสิคะ
ทำไมฉันต้องชิมด้วย แล้วนี่มันก็อาหารของลูกค้า แล้วฉันไปชิมได้ยังไง
งั้นก็แสดงว่าคุณไม่ได้บริสุทธิ์ใจจริงๆหรอกค่ะ
นี่มันจะมากไปแล้วนะ เธอเป็นใครถึงกล้ามายืนต่อล้อต่อเถียงกับฉัน ฉันจะใช้สิทธิ์ผู้จัดการไปหาว่าเธอทำงานตำแหน่งอะไร แล้วก็ไล่เธอออกซะ
มีอะไรหรือเปล่าครับคุณจุ๋มเสียงดังกันมากเลย
ก็ยายเด็กนี่นะสิคะมาขวางทางไม่ให้เอาอาหารไปเสิร์ฟให้ลูกค้า
คุณหนูจะเข้ามาทำไมไม่บอกผมก่อนล่ะครับผมจะได้บอกคุณท่าน
ถ้าฉันบอกก่อน ก็คงไม่ได้เห็นท่าแท้ของพนักงานโรงแรมคุณพ่อน่ะสิคะ
คุณพ่อ นี่อย่าบอกนะว่าเธอคือ ลูกสาวของท่านประธาน
ใช่ค่ะ ตกใจมากเหรอคะที่รู้ความจริง ตอนแรกฉันก็กะว่าจะแค่เข้ามาเยี่ยมชมโรงแรมเฉยๆ แต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นพนักงานโรงแรมคุณพ่อมีนิสัยแบบนี้
คุณหนูพูดเรื่องอะไรเหรอคะฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ฉันเห็นหมดแล้วค่ะ ที่คุณแอบเอาเกลือใส่ไปในอาหาร คุณคงหวังอยากจะให้คุณลุงเขาโดนไล่ออกใช่ไหมล่ะคะ ที่คุณเคยบอกว่าอาหารมันสกปรก ฉันว่าไม่ใช่หรอกค่ะ แต่เป็นจิตใจคุณเองต่างหาก ที่สกปรก
นี่คุณจุ๋ม คุณทำกับผมถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษนะคะคุณหนู อย่าให้เรื่องนี้ไปถึงหูท่านประธานเลยนะคะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
คุณบาสคะ ฉันฝากเรียนอะไรคุณพ่อสักอย่างได้ไหมคะ
ได้สิครับ เรื่องอะไรเหรอครับ
ไม่น่าเลยฉัน จากหงส์กลายมาเป็นเป็ดไล่ทุ่ง จัดของหั่นผักงกงกไปทั้งวัน แต่ก็ดีกว่าตกงานละฉัน
นกหงส์หยกเกาะกิ่งไม้ใหญ่กระโดดว่องไวไล่กินแมลงนกตัวผู้กระโดดมาแย่งตัวเมียก็แกล้งสะบัดหางใส่ตัวเมียก็แกล้งสะบัดหางใส่ นกหงส์หยกโบกโบย